สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งระบบ ไลน์ Broadcast ผ่าน ไลน์ส่วนตัวนะครับอ่ะนี่ก็คือหน้าตาของระบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ มาที่มุมขวาบนครับ อ่ะตอนนี้ผมทำการล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นคุณให้ทำการอ่าล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้นั่นเองครับ เมื่อล็อกอินมาเสร็จหรือว่าถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นอ่าชื่อของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณสังเกตตรงปุ่มไอคอนตรงกลางนะครับ เชื่อมโยงบัญชีนะครับ ทางระบบนะครับก็จะแนะนำว่าอ่าคุณจะล็อกอินไลน์ของคุณนะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าอีเมล หรือว่ารหัสผ่านนะครับ ถ้าหากเป็น คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปครับอ่ะระบบก็จะมีแจ้งเตือนนะครับว่าดับเบิลคลิกที่บัญชีเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ครับ แล้วก็เอามือถือของเรานะครับที่ออนไลน์อยู่อ่าเอามาสแกนครับอ่าเมื่อผมสแกนไปเสร็จนะครับ ระบบก็จะให้อ่ายืนยัน โอ ที พี นะครับ เอาไปกรอกบนมือถือครับ ตอนนี้ผมทำการยืนยันบัญชีแล้วนะครับ ก็ให้ทำการรอสักครู่หนึ่ง ถ้าหากเพื่อนในไลน์นะครับ มีจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อให้เป็นการโหลดข้อมูลของเพื่อนในไลน์นั่นเองครับอ่ะเมื่อผมโหลดได้ไปแค่ สอง นาทีนะครับ ก็ขึ้นออนแล้วก็พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองครับ ก็จะขึ้นนะครับ ชื่อ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับ แล้วก็เวลาการล็อกอินนะครับอ่ะเรามาดูตรงไอคอนฟันเฟืองตรงนี้ครับ ก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อใหม่แล้วก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงรหัสนะครับ ถ้าหากรหัสเราเนี่ยอ่าล็อกอินเข้าไม่ได้นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีคีย์ลัดต่างๆนะครับอ่าเป็นการจัดการเพื่อนนะครับ ในส่วนหัวข้อการจัดการเพื่อนนะครับ ตามหลักนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนนะครับ แนะนำมาหรือว่าเพื่อนที่เรายังไม่ได้แอดไปเนี่ย มันจะมีทั้งหมด สาม หัวข้อนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมมีเพื่อนทั้งหมดแล้ว ก็ในส่วนระบบตัวนี้นะครับ ก็จะนำไปปรับใช้เกี่ยวกับการดูดเบอร์นะครับ แล้วก็การเพิ่มเพื่อนนะครับ เราสามารถเพิ่มเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันสองพันคนเนี่ย กดแค่ในคลิกเดียวนะครับ มันก็สามารถมาเป็นเพื่อน เพื่อให้เราทำการตลาดได้แล้วนั่นเองครับ หัวข้อต่อมาจะเป็นการจัดการกลุ่มนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าหากเราอ่าไม่มีกลุ่มนะครับ หรือว่าโดนเชิญเข้ากลุ่มแต่เรายังไม่ได้กดยอมรับเนี่ย มันจะขึ้น สาม หัวข้อนะครับ ก็เอาไว้สำหรับคลิปวิดีโอหน้านั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะเป็นสาธิตนะครับสำหรับลายด้านบนนี้นะครับ เป็นลายทดลองนะครับ ทดสอบให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ ผมก็จะปิดนะครับลายนี้นะครับ อ่า ก็จะขึ้นกิจกรรมนะครับ สีดำนะฮะ ให้คุณอ่านรายละเอียดด้านล่างนะครับ จะมีสีบอกระบุอยู่นะครับ ว่าตอนเนี้ยมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ดีไปอย่างหนึ่งนั่นก็คือมันสามารถเชื่อมโยงบัญชีนะครับ ได้ไม่จำกัดเลยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีร้อยบัญชีนะครับร้อยลายนะครับ คุณก็มาล็อกทิ้งไว้ได้เลยนั่นเอง หากจะใช้งานตัวไหนนะครับ ก็เปิดสถานะเป็น on แค่นั้นเองครับอ่ะเมื่อขึ้นพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้ไปส่วนหัวข้อการออกอากาศครับ หรือว่าการอ่า broadcast นั่นเองนะครับ เมื่อเลือกมาเสร็จนะครับ กลับมาดูตัวกลางนะครับ การสร้างข้อความครับ ทีนี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่านะครับ ว่าตอนนี้ระบบมีสองหน้าต่างนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นการเซตข้อความนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นการดูตัวอย่างนะครับ หรือว่าจะเลือกข้อความเอาอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ หัวข้อตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแท็กชื่อเจ้าของบัญชีที่เราจะส่งไปให้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีโมจินะครับ อ่าแล้วก็หัวข้อนี้ก็จะเป็นอ่าที่เราเคยใช้งานแล้วนั่นเองครับ อ่าลองกดเพิ่มข้อความครับอ่าคุณจะเห็นนะครับว่าประเภทนะครับเป็นแท็กนั่นก็คือข้อความครับ หรือว่าเราจะอาจจะอ่าส่งข้อความเสร็จแล้วก็รูปภาพไปด้วยเลย หรือจะมาอีกหัวข้อหนึ่งครับ ก็จะเป็นการ add add ไลน์สติกเกอร์นั่นเองนะครับ แต่บัญชีของผมนะครับไม่ได้ทำการดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ไว้นั่นเองครับ ข้อดีของระบบนี้นะครับ สามารถ spin นะครับ หรือว่าส่งข้อความแบบสุ่มได้นั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเอาแบบข้อความนี้เฉพาะข้อความนี้เลยนั่นเองครับ อ่า นี่ก็คือข้อความ B นะครับ ก็ระบบจะทำการสุ่มส่งนะครับ ก็คือข้อความนี้เสร็จนะครับ แล้วก็มาส่งข้อความนี้ต่อนะครับ ก็จะช่วยทำให้ข้อความนะครับไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ แตกต่างสำหรับลูกค้าแต่ละรายนะครับ ก็แล้วแต่เราจะปรับใช้เลยนั่นเองนะครับอ่ะเราสามารถนะครับเพิ่มได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ในการสุ่มข้อความที่เราจะส่งไปนั่นเองอ่ะรายการล้างนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกข้อความเซตนี้ไว้นะครับว่า ครั้งหน้านะครับ เราก็แค่มาเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้ของเซตนี้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นว่าเราต้องมาเขียนใหม่ทุกครั้งนะครับ เวลาบอท ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เลือกบัญชีครับ หากคุณมีหลายบัญชีนะครับ ก็เลือกบัญชีที่เรา เปิดออนอยู่นั่นเองครับ ยังไม่พอนะครับ สามารถตั้งค่านะครับ การ ส่งข้อความนะครับ ว่าจะส่งกี่โมงนะครับ สามารถตั้งหมดนะฮะ ส่วนผมก็จะเป็นการส่งเดี๋ยวนี้นะครับ สถานะนะครับ ก็หากยังไม่ติ๊กถูกก็ทำการติ๊กนะครับ ส่วนเป้าหมายนะครับ จะส่งให้ทุกคนนะครับ หรือว่าจะส่งเฉพาะแท็กนะครับ หรือว่าหลีกเลี่ยงแท็กนั้นๆได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้เมื่อผมเช็คข้อความเสร็จนะครับ พร้อมจะทำการบอทแล้วก็กดคำว่าโอเคเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไลน์ให้คุณดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นการส่งแบบไหนนะฮะ นี่ครับ ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ ให้คุณมาดูกิจกรรมมุมซ้ายนี่ครับ อ่ะให้คุณดูกิจกรรมมุมซ้ายนะครับ ก็จะมีการหน่วงเวลานะครับ แล้วก็จะบอกสถานะนะครับ ว่าตอนนี้ในไลน์เนี่ยเรามีเพื่อนทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะฮะ อ่ะมาดูตัวอย่างซิว่าจะเป็นแบบไหนฮะ เนี่ยนี่ครับ ถ้าหากเราบอดไปแล้วนะครับ เราจะหยุดทำงานนะครับ กดหยุดชั่วคราวครับ อ่า แล้วก็ขึ้นไอคอนสีเหลืองนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หากคุณทำการตลาดเยอะๆเนี่ย แล้วไม่มีเวลาตอบนะครับ คุณสามารถตั้งข้อความตอบกลับอัตโนมัติได้เลยครับ อ่ะ เรียกบัญชีก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อบัญชีนะครับ ที่เราจะ อ่า เซตไว้นั่นเองครับ ถ้าหากลูกค้าสนใจหรือว่าตอบกลับเข้ามาเนี่ย คุณจะทำการ อ่า ตอบกลับไปว่าอะไรนะครับ หัวข้อด้านล่างนะครับจะเป็นการตอบสนองต่อต่อผู้ใช้งานนะครับ เรียกว่าเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะครับ หรือว่าเฉพาะกลุ่มนั้นๆยังไม่พอนะครับ ทางระบบนะครับยังขึ้นคำว่าป้องกันการโดนสแปมนะครับ เผื่อมีคนส่งข้อความมาซ้ำๆนะครับ ในเมื่อส่งข้อความมาซ้ำเนี่ยแล้วเราก็จะระบบเนี่ยก็จะเป็นการส่งข้อความที่เราเซตไปเนี่ยซ้ำๆไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ป้องกันการไลน์ถูกแบนนะครับ ผมอาจจะตั้งไปแค่สองครั้งนะครับ ถ้าหากเขาส่งครั้งที่สามนะครับ ระบบก็จะไม่ไม่ส่งให้บุคคลเดียวนะครับ แต่ส่งข้อความซ้ำมาเกินครั้งที่สามนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการใช้ keyword นะครับ แบบนี้ครับ การใช้ keyword เนี่ยคุณสามารถเซตได้เลยครับว่าหากผู้สนใจนะครับ พิมพ์มามาว่าอะไรนะครับ แล้วก็จะให้ส่งเป็นข้อความอะไรนะครับ หากผมใส่ keyword คำว่าสนใจครับนะครับ แล้วกด enter เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น keyword นะครับ ถ้าหากมีคนทักมาคำว่าสนใจครับนะครับ ระบบก็จะส่งคำว่าหากสนใจคลิกลิงก์จุดๆนี้นะครับ หากคุณไม่ ใช้ keyword นะครับ ทุกคนที่ทักมาก็จะเป็นการส่งข้อความนั้นนั่นเองครับในส่วนของข้อต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับที่ทางระบบได้จัดตั้งไว้แล้วนั่นเองครับ คุณสามารถมามาเลือกใช้เลือกกดดูได้ครับเมื่อผมกดโอเคนะครับ แปลว่าผมยังติ๊กการใช้ keyword อยู่นะครับ ก็เอา keyword ออกนะครับ ก็จะเป็นการส่งให้ทุกคนนะครับ เมื่อมีคนทักมานั่นเองครับแค่นี้เองครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในการ ระบบตอบกลับอัตโนมัติครับหัวข้อสุดท้ายนะครับ การกำหนดค่า delay นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการขั้นต่ำนะครับ ขั้นสูงส่งไปทั้งหมดกี่คนนะครับ ถึงจะ delay นะครับ ในส่วนเนี้ยผมผมว่าระบบมันออกแบบมาให้เป็นพื้นฐานแล้วนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ เพียงแค่นี้เองครับ การใช้งานระบบ ไลน์ Broadcast ไลน์ส่วนตัวเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับ ในส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันกับคลิปที่เราวิธีการดูดเบอร์นะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อน ไลน์นะครับ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน คนนะครับ เนี่ยจากปกตินะครับมีเพื่อนอยู่ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนนะครับ ผมสามารถเพิ่มได้ถึงหลักพันนะครับ แล้วก็สามารถเอาเบอร์จากตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับ มาเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ